อันนี้ก่อน ให้แกะอันนี้ไหมแกะ
ให้พี่อันไหนของพี่แตมให้พี่แตมแกะหนูแกะของขวัญหนูเลย
ซองอันนี้ของพี่จะ
เอาไปไว้ข้างหลังหนูนะหนูแกะของหนู
ต้องแกะ
โชว์ให้ดูหน่อยค่ะได้อะไรของขวัญวันเกิดคะ
อัน
โอเค อันนั้นแม่ยังไม่ได้แกะให้แกะอันอื่นก่อนไหม อันนั้นใส่มาเดี๋ยวแม่แกะให้
แกะก่อน
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยนะคะเป็นรถอะไรไหนขอดูหน่อย
รถขายของ
ไหนหันหน้าหันด้านหน้ารถขายของโอเคค่ะ ได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไหนมาแม่ดูให้ นี่ได้แล้วค่ะ ว้าวเดี๋ยวค่อยตั้งร้านนะ
อันนี้ที่ว่ายังไม่ต้องทิ้ง
เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนทุกอันเลยลูก
ไปกล่องมาเป็น
โอเคกล่องขนมใช่ไหมลูก
อะไรอ่ะ แล้วประกอบเองเหรอ
แม่ขอดูอีกกล่องหนึ่งขอดูกล่องหน่อย
อ้าวน้องมีลายมือเดิมแล้วเดี๋ยว
ขอดูกล่องหน่อยได้ไหมคะ ขอดูกล่องนี้หน่อยได้ไหมคะมินิอันนี้ลูกขอเอามาดูก่อน
ได้ค่ะ
ว้าว ไหน เป็นอะไรนะมินิแบรนด์ ไหนนี่หันด้านหน้าหน่อยค่ะอันนี้ชื่อเรื่องอะไรนะลูกที่ดูกัน
บลู
บลูย
ที่เราดูอยู่ตอนนี้
โอเค สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 Happy birthday แกะต่อเลย